เจอมรสุมควรฟัง บทสวดประโยคเดียว พลิกชีวิต ยิ่งกว่าปาฏิหาริย์ มรสุมรุมเร้า ก็แก้ได้ ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ จำให้ขึ้นใจ บทสวดประโยคเดียว พลิกชีวิต ยิ่งกว่าปาฏิหาริย์ มรสุมรุมเร้า ก็แก้ได้ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ ในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เรื่องที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ หลวงพ่อเงินท่านแนะมา เผยบทสวด เพื่อเจ้ากรรมนายเวร ชีวิตพลิกผัน ยิ่งกว่าปาฏิหาริย์ สุดยอด ชีวิตวิบัติ มรสุมรุมเร้า ก็แก้ได้ ที่มาของพระคาถานี้ว่ากันว่า ที่เมืองสาวัตถี มีตายายสองคน มีอาชีพหาปลาตลอดชีวิต ไม่เคยทำความดีเลย วันหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงทราบ ด้วยปรมาภิเษกสมโพธิญาณว่า ตากับยายคู่นี้เคยถวายสังฆทานแก่สมเด็จพระพุทธตัณหังกรมาก่อน แต่ก็มีการยักยอกเงินในสมัยพระพุทธเมธังกร ผลกรรมเลยต้องตกเป็นคนทุกข์ยากหลายชาติ พระองค์เห็นว่าสองตายายนี้จะต้องตายภายใน 7 วัน จึงควรจะสั่งสอนให้ภาวนาเพื่อไม่ให้ไปทางอบาย รุ่งเช้า พระพุทธองค์จึงทรงเสด็จไปที่ตากับยายพักอาศัย พอไปถึงพระองค์ทรงแสดงพระฉัพพรรณรังสี จนตายายสองคนเลื่อมใส ได้ห่อข้าวยาคูใส่บาตร พระองค์ทรงถามว่า อยากรวยไหม ตากับยายก็บอกว่า อยาก พระองค์บอกว่า ตถาคตจะให้คำภาวนาแล้วจะรวย ตายายก็ดีใจ แต่ต้องนั่งบ่นภาวนาไปนะ ห้ามจับปลานะ ตายายทั้งสองก็รับคำ ก็นั่งภาวนาคำที่พระพุทธเจ้าทรงให้ ก็คือ สำนักพระยายมราช นายบัญชีก็อ่านความดี ความเลวของดวงวิญญาณทั้งสอง และเรียกวิญญาณ กุ้ง ปลา เต่า ที่ตายายเคยฆ่า มาให้การ ปรากฏว่าไม่มีใครมา ก็มีเต่ามาบอกว่า เธอทั้งสองภาวนาคาถานี้ เป็นการแผ่เมตตาขออโหสิกรรม ฉันไม่โกรธเธอหรอก อโหสิกรรมให้ แล้วเต่าก็เดินจากไป พระยายมราชจึงเสด็จลงมาจากบัลลังก์ตรัสว่า ไม่มีเจ้าทุกข์ ตายายใส่บาตรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปเกิดที่จาตุมหาราชิกได้ ตายายก็งงว่าตนได้ฆ่ากุ้ง ปลา เต่ามามากมาย ทำไมได้ไปสวรรค์ พระยายมราชบอกว่า ก็เพราะ พระที่พวกเจ้าเจอคือ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคาถาที่ให้ พุทโธ กัมมัฏฐาโม กัมมจุติ สัมพุทโธ แปลว่า กรรมใดๆ ก็ขอให้อโหสิกรรมต่อกันด้วยอานุภาพ พระสัมพุทโธนะสิ พวกโจทก์ก็เลยอโหสิกรรมหมด ท่านก็ว่าดวงจิตเจ้าทั้งสองผูกกับคำภาวนานี้ พูดถึงพระพุทโธเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ไม่อาจลงอบายภูมิได้ ไปได้จตุมหาราชิกาขึ้นไป หลังจากนั้นพระโมคคัลลานะได้ไปพบเทพบุตรเทพธิดาทั้งสองนี้ จึงได้จดพระคาถานี้ไว้ตกทอดมายังพระครูใหญ่ วัดเมืองพิจิตร อาจารย์สมเด็จพระพุฒาจารย์โต และหลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน อีกที ได้เรียนกันจำสืบมา เปลี่ยนศัตรูให้กลับใจด้วยอภัยทาน วิธีการแผ่เมตตาให้ผู้คิดร้ายแก่เรา ทำอย่างไรให้เห็นถึงผลเร็วที่สุด คำสอนหลวงพ่อพุธ ถาม การแผ่เมตตาให้ผู้คิดร้ายแก่เรา หากจะให้ผลเร็วควรทำอย่างไร กินเวลานานเท่าไหร่ จึงจะได้ผล ถ้าไม่ได้ผล แสดงว่ากิเลสของผู้รับหนา รับไม่ได้ หลวงพ่อพุธ การแผ่เมตตานี้จะให้ได้ผลเร็ว หรือไม่ได้ผลเร็วนั้น มันต้องอาศัยทั้งสองฝ่าย ถ้าหากสมมุติว่าผู้แผ่เมตตามีพลังจิต พอที่จะส่งกระแสให้เขาได้รับผล ผู้รับก็มีพลังทางจิตพอที่จะติดต่อสื่อสารรับรู้กันได้ อันนี้สำเร็จเร็ว ทีนี้การแผ่เมตตาโดยที่ฝ่ายตรงข้ามไม่รู้ ไม่รู้ว่าใครแผ่เมตตาให้ แต่อิทธิพลความปรารถนาดีต่อกัน ซึ่งเราตั้งไว้ในจิตในใจของเรานี้ ก็สามารถบันดาลให้เกิดผลแก่ผู้รับได้เหมือนกัน ทั้งๆ ที่ผู้รับไม่รู้ เพราะมันเป็นพลังจิตอันหนึ่ง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการแผ่เมตตาที่ได้ผลอย่างแน่นอนที่สุดก็คือ ตัวของผู้แผ่นั่นแหละ ทำให้จิตมีเมตตา มีกรุณา มีมุทิตา มีอุเบกขา เป็นอบายจำกัดความอิจฉาริษยา หรือกำจัดกิเลสที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่โหดเหี้ยมในจิตใจให้หมดไป การแผ่เมตตา ความหมายและคุณค่าของการแผ่เมตตา เมตตาหมายถึงความรัก ความปรารถนาดี ต้องการให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยปราศจากความอิจฉาริษยา และหมายถึงความมีไมตรีจิตต่อกัน ด้วยความจริงใจ ทานมิตร ดังนั้นการแผ่เมตตาจึงได้แก่การส่งกระแสจิตของตนไปสู่ผู้อื่น ทั้งที่เป็นเทวดา มนุษย์ และสัตว์ ด้วยความหวังดีที่จะให้เขามีความสุข ได้รับความสมหวังในชีวิต เป็นการแสดงออกซึ่งน้ำใจที่เปี่ยมด้วยเมตตาธรรมของผู้แผ่เมตตา การแผ่เมตตาเป็นสิ่งที่โบราณบัณฑิตทั้งหลายปฏิบัติต่อกันมาตามลำดับ เพราะเห็นประโยชน์ว่าการแผ่เมตตานี้จะทำให้ผู้ปฏิบัติเป็นประจำมีจิตใจอ่อนโยน เยือกเย็นลงได้ และทำให้มองเห็นว่าการที่มนุษย์หวังดีต่อกันนั้น เป็นทางนำให้โลกเกิดสันติสุขได้ และเมื่อตัวเองได้รับความสุขแม้เพียงเล็กน้อย ก็ต้องการให้เพื่อนๆ คนร่วมโลกได้รับความสุขอย่างนั้นบ้าง จึงได้แผ่กระแสจิตอันเยือกเย็นและอ่อนโยนนั้นไปยังผู้อื่น ผู้ได้รับเมตตาจิตนั้นแล้ว ก็จะพลอยมีจิตใจอ่อนโยน เยือกเย็น และได้พบกับความสุขทางใจไปด้วย ด้วยเหตุผลแห่งการแผ่เมตตาไปยังเพื่อนมนุษย์เช่นนี้ จึงทำให้มนุษย์และสัตว์อยู่ด้วยกันด้วยความมีน้ำใจดีต่อกัน รักใคร่กัน ฉันพี่น้อง และหันหน้าเข้าหากันด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ทำให้อยู่ด้วยความอบอุ่น ไว้วางใจกัน ปราศจากความระแวงกัน และเป็นเหตุไม่ให้เบียดเบียนกัน แต่จะอุดหนุนเกื้อกูลกันและกันด้วยน้ำใสใจจริง วิธีการแผ่เมตตา การแผ่เมตตานั้นควรแผ่ให้ตนเองก่อน คือต้องปรารถนาความสุขให้แก่ตัวเองเสียก่อน โดยวิธีสร้างความรักตัวเองในทางที่ถูกที่ควร คือไม่ทรมานตัวเองด้วยการกระทำ ด้วยความคิดที่ผิดๆ ทำตัวเองให้มีอำนาจทางจิตด้วยความดีเสียก่อน แล้วค่อยๆ ขยายวงเมตตาออกไปยังผู้อื่น สัตว์อื่น ตามลำดับ แม้ผู้นั้นจะเป็นผู้ที่ตนไม่ชอบ หรือเป็นศัตรูกันก็ตาม เพราะถ้าหากสามารถแผ่เมตตาไปให้แก่ผู้ไม่ถูกกันได้ นั่นแสดงว่าผู้นั้นได้ยกระดับจิตใจให้พ้นจากอำนาจความโกรธเคือง คือความอิจฉาริษยาได้แล้ว ด้วยเมตตา เพราะเมตตานี้เป็นเครื่องกำจัดกิเลส คือโกธะ ความโกรธ โทสะ ความประทุษร้าย อคติ ความไม่ชอบใจ ด้วยอำนาจของความอิจฉาริษยาเสียได้ ต่อไปตัวเองก็จะประสบความสุข ความสงบทางใจ ไม่มีความเดือดร้อนใจ ไม่มีความกระวนกระวายใจอะไรต่อไปอีก เพราะปล่อยวางความโกรธ ความไม่พอใจเสียได้แล้ว ซึ่งผิดกับตอนที่ยังโกรธอยู่ ยังอิจฉาริษยาเขาอยู่ ในตอนนั้นจิตใจจะมีแต่ความร้อนรุ่ม กลุ้มอก กระวนกระวายใจ และไม่เป็นอันกินอันนอนอย่างเห็นได้ชัด เราควรแผ่เมตตาทุกวัน อย่างน้อยก็ก่อนนอนทุกคืน ถ้าสามารถทำให้มากกว่านั้น หรือมากครั้งต่อวัน ก็ยิ่งจะเป็นกำไรชีวิต เช่น นึกแผ่เมตตาทุกอิริยาบถ ขณะเดินไปตามถนนหนทาง ขณะนั่งรถไปทำงาน ขณะเดินทางไปต่างจังหวัด หรือขณะนั่งพักผ่อน ณ ที่ใดที่หนึ่ง หลังจากว่างงาน เพราะในขณะนั้นจิตใจจะปลอดโปร่ง เหมาะที่จะนึกแผ่เมตตาอย่างยิ่ง และในขณะนั้นเท่ากับว่าได้ทำกรรมฐานไปในตัวด้วย เพราะการแผ่เมตตานี้จัดเป็นกรรมฐานประการหนึ่งที่จะทำให้ใจสงบเย็นลงได้ และจะคอยควบคุมจิตใจให้นึกคิดไปในทางที่ถูกที่ควรได้รวดเร็ว ฉะนั้นแม้ว่าผู้แผ่เมตตาจะทำได้เพียงวันละเล็กวันละน้อย แต่ทำทุกวันจนติดเป็นนิสัย ก็จะได้รับประโยชน์อย่างมหาศาลอย่างหนึ่งเป็นแน่แท้ คำอธิษฐานจิตประจำวัน บุญใดที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ เพราะบุญนั้นและการอุทิศแผ่ส่วนบุญนั้น ขอให้ข้าพเจ้าทำให้แจ้งโลกุตตระธรรมเก้าในทันที ข้าพเจ้าเป็นผู้อาภัพอยู่ ยังต้องท่องเที่ยวไปในวัฏสงสาร ขอให้ข้าพเจ้าเป็นเหมือนพระโพธิสัตว์ผู้เที่ยงแท้ ได้รับพยากรณ์แต่พระพุทธเจ้าแล้วไม่ถึงฐานะแห่งความอาภัพ 18 ประการ ขอให้ข้าพเจ้าพึงเว้นจากเวรทั้งห้า พึงยินดีในการรักษาศีล ไม่เกาะเกี่ยวในกามคุณทั้งห้า พึงเว้นจากเปลือกตมดังกล่าว คือกามคุณ ขอให้ข้าพเจ้าไม่พึงประกอบด้วยทิฏฐิชั่ว พึงประกอบด้วยทิฏฐิที่ดีงาม ไม่พึงคบมิตรชั่ว พึงคบแต่บัณฑิตทุกเมื่อ ขอให้ข้าพเจ้าเป็นบ่อที่เกิดแห่งคุณ คือ ศรัทธา สติ หิริโอตตัปปะ ความเพียร และขันติ พึงเป็นผู้ที่ศัตรูครอบงำไม่ได้ ไม่เป็นคนเขา คนหลง งมงาย ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ฉลาดในอุบายแห่งความเสื่อม และความเจริญ เป็นผู้เฉียบแหลมในอรรถะและธรรมะ ขอให้ญาณของข้าพเจ้าเป็นไปไม่ขัดข้อง ในธรรมที่ควรรู้ ประดุจลมพัดไปในอากาศ ฉะนั้น ความปรารถนาใดๆ ของข้าพเจ้าที่เป็นกุศล ขอให้สำเร็จโดยง่ายทุกเมื่อ คุณที่ข้าพเจ้ากล่าวมาแล้วทั้งปวงนี้ จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าทุกภพทุกชาติ เมื่อใดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้แสดงธรรมเครื่องพ้นทุกข์เกิดขึ้นแล้วในโลก เมื่อนั้นขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากกรรมอันชั่วช้าทั้งหลาย เป็นผู้ได้โอกาสแห่งการบรรลุธรรม ขอให้ข้าพเจ้าพึงได้ความเป็นมนุษย์ ได้เพศบริสุทธิ์ ได้บรรพชา อุปสมบทแล้ว เป็นคนรักศีล มีศีลทรงไว้ซึ่งพระศาสนาของพระบรมศาสดา ขอได้เป็นผู้ที่มีการปฏิบัติธรรมได้โดยสะดวก ตรัสรู้ได้พลัน กระทำได้ให้แจ้งถึงอรหันต์ผลอันเลิศ อันประกอบด้วยธรรมะ มีวิชาเป็นต้น ถ้าหากพระพุทธเจ้าไม่บังเกิดขึ้น แต่กุศลธรรมของข้าพเจ้าเต็มเปี่ยมแล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้ ขอให้ข้าพเจ้าพึงได้ญาณเป็นเครื่องรู้เฉพาะตนอันสูงสุดเทอญ นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆ ท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่คนดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแพร่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ